สวัสดีค่ะ วันนี้แท็ตตี้จะพามาชมสต็อกรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ของเรานะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะสำหรับรุ่นแรกเลยนะคะ เป็นตัวแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น สามศูนย์สองแปด อี เอ็น ยี่สิบแปด แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์สำหรับเข้าร่องอ้อยแล้วก็งานสวนนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบนะคะ เป็นรถแทรกเตอร์ที่ยังไม่ได้ประกอบนะคะ ตัวต่อมาก็เป็น สามศูนย์สองแปด อี เอ็น ยี่สิบแปด แรงม้าเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ใส่โครงกั้นอ้อยไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ท่านไหนที่ต้องการรถไปเข้าร่องอ้อยนะคะ เป็นตัว ยี่สิบแปด แรงเลยค่ะ สำหรับถัดมานะคะก็จะเป็นตัวพี่ใหญ่ของเราค่ะ เป็น หกศูนย์เก้าห้า บี เก้าสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใครที่ทำไร่เยอะๆนะคะ ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย ไร่ขึ้นไปก็เป็นตัวนี้ที่แนะนำเหมาะมากเลยค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นตัวที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีสุดๆเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ขนาด ห้าสิบ แรงม้านะคะ ห้าสิบ แรงม้าเพลาตรงนะคะ แบบเปิดนะคะ ตัวนี้รถสำหรับงานไร่โดยเฉพาะนะคะ อันนี้ประกอบไว้แล้วนะคะ ประกอบใบมีดดันดินหน้านะคะ ตัวนี้เป็นของ นาซา ค่ะ ที่ประกอบให้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็น สามศูนย์สามหก อี ค่ะ ขนาด สามสิบหก แรงม้า ตัวนี้เป็นรถสำหรับงานนานะคะ ตัวนี้เป็นเพลาตั้งแบบปิด สามสิบหก แรงจะเป็นตัวนี้เป็นเพลาใหญ่นะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีไม่แพ้กันค่ะ ขายดีสุดๆเลยก็ว่าได้รองลงมาจากตัว ห้าศูนย์ห้าศูนย์ อี ขนาด ห้าสิบ แรงม้าจะมี สอง รุ่นนี้ที่ขายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ อี แล้วก็ สี่สิบ ดี นะคะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์สำหรับงานนานะคะ เป็นเพลาตั้งแบบปิดค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้ สี่สิบ แรงนะคะ ขนาด สี่สิบ แรง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่สิบ แรงเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตัว สี่สิบ แรงที่เราประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่ประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ติดใบมีดดันดินหน้าไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นของ นาซา ค่ะ นี่ถัดมาก็จะเป็นตัว ห้าสิบ อี นะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบเหมือนคันแรกที่ให้ชมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรถเปล่านะคะ ยังไม่ได้ประกอบใบมีด สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไม่ว่ารุ่นไหนนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยดาวน์สูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ใช้รุ่งเรืองยนต์ยินดีให้บริการทุกท่าน สวัสดีค่ะ